เอาละครับก็สวัสดีด้วยครับวันนี้ครูอยู่ช่อง RavagerCH Channel ไปครูอยู่เกม Genshin Imapct นะครับโอเควันนี้จะมาต่อของเนื้อเรื่องของไรเดนกัน part ที่สามกันแล้วนะฮะ รากฐานแห่งนิรันดร์ ดูเหมือนเอจะสนใจคำว่าคำที่ว่าเอที่อยู่ในรูปใช่ตัวเองหรือเปล่าเป็นอย่างมากหลังจากพูดคุยกับเอในที่สุดเอก็ได้รับคำตอบที่น่าพึน่าพึงน่าพอใจและในตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงของอิเปคนใช้ของ Kujou คามาจิ เราก็ต้องคุยลงไปคุยกับแม่งนะฮะ วับว้าว ไอเปเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
あ、
อ่าพวกเธองั้นเหรอฉัน
あなたたちでしたか。僕は、って、ええしょ、
เอ๊ะ ท่านโชกุน
将軍様九条鎌地坊ちゃんに会いにいらしたのでしょうか。
ท่านต้องการพบคุณชายคุณชายน้อย Kujou คามาจิงั้นเหรอ
申し訳ございません。
ต้องขออภัยด้วยตอนนี้คุณชายยังไม่กลับมาถ้าหากท่านสะดวกสามารถฝากเรื่องไว้ที่ข้าได้
鎌地様はまだお帰りになっていません。もしよければ、私では代わ
そうかしこまらず。
ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก
ここへ来たのは
ไม่ได้ตั้งใจจะมาเยี่ยมหรอกแค่ได้ยินเสียงตะโกนของเจ้านะ
用件があったからではなく、あなたの慌てた声が聞こえたからです。
คุณกำลังตามหาคุณชายที่สองงั้นเหรอ
はい。
ใช่แล้วล่ะพูดตามตรงเลยนะ
実は、鎌地様が交渉に行ったきり帰ってこず、
คุณชายที่สองไปเจรจานานมากท่านยังไม่กลับมาฉันเลยไปกังวลนะ
何かあったのではないかと、新鎌地様は普段、
ปกติแล้วเขาไม่ยอมเตะเตะอยู่ข้างนอกบางทีอาจจะหลงทางอยู่ที่ไหนสักที่ก็เป็นได้
外でブラブラしたまま帰ってこないことがしばしばありますので、ですが、
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
なぜか今日に限って、
ฉันไม่รู้สึกสบายใจมากๆเลยล่ะ
すごく不安に感
九条鎌地。
คุโจคามาจิเป็นทายาทของตระกูลคุโจสินะ
聞いた感じでは。
はい、申し訳ございません。
ใช่แล้วล่ะขอรับ ต้องขออภัยด้วย
当主は病を抱え、
ร่างกายของท่านผู้นี้ไม่ค่อยดีนัก
若旦那は長年不在。
คุณชายใหญ่ก็มักจะออกไปทำธุระข้างนอก
現在、九条家は九条鎌地が九条家の名代となっております。
ตอนนี้คุณชายน้อยก็เป็นผู้แทน ผู้แทนที่ดูแลตระกูล Kujou อยู่
天領奉行が
ฉันได้ยินเรื่องของสำนักเทนเรียวเกิดความโกลาหล
混乱に陥っていることは私も噂に聞きました。
มาแล้วบ้างแล้วล่ะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุโจคามาจิใช่ไหมล่ะ
そのことも九条。
申し訳ございません、将軍様。
ก็ขออภัยด้วย ท่านโชกุนเป็นเพราะตระกูล
それも九条家の失態です。
Kujou ของพวกเราดูแลไม่ดีเอง
九条家の名誉が大きく傷つき、
ชื่อเสียงของตระกูล Kujou เสียหายและอำนาจของ
勢力が衰退し、
ของสำนักเทนเรียวก็ลดลง
将軍様は、
แล้วท่านโชกุนเอ่อท่านโชกุนไม่ได้ตัดสินอนาคตของสำนักเทนเรียว
あえっと、天領奉行の今後の取り決ですので、鎌地様は
คุณชายที่สองจึงต้องออกไปเจรจากับตระกูลคำ
高塚家にこの状況を仕切ってもらおうと交渉に行ったのです。
ทาคัตสึกะสะ ว่าจะต้องสามารถเชิญเขามาเป็นผู้นำได้หรือไม่
だったら、
ก็น่าจะเป็นการเจรจาที่ที่สำนักนะ
どうして交渉してるはずが、
แล้วทำไมถึงมาตามหาที่นี่ล่ะ
どうしてこんなところでさ。
ああ、いえ。
อ่ะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกสถานที่ประชุมในครั้งนี้ต่างออกไปนะที่จริงแล้วฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
今回の会合場所は特別なところでして、僕も戸惑っていたところなんです。
แต่ว่าเป็นเรื่องของคนใหญ่คนโตฉันเลยไม่กล้าถามอะไรมากนะ
それに、重鎮同士の場所は鳴神大社の近くにある山の上で、
สถานที่ที่อยู่เขาที่อยู่ ที่ภูเขาใกล้ๆกับศาลเจ้ากรานารุคามินะ
そこに高塚家が所有する特別な拠点があるそうです。
ดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีค่ายสำหรับ ค่ายเฉพาะกิจสำหรับตระกูลทาคัตสึกะสะอยู่นะ
高塚さ。
ทาคัตสึกะสะชื่อนี้คุ้นๆนะ
聞き覚えのある名です。
พวกเขาดูน่าจะ
長きにわたり
น่าจะช่วยเหลือ Kujou อย่างซื่อสัตย์มานานหลายปีแล้วล่ะ
九条家の補佐を務めていたはず。
はい、そうなんです。
จะแล้วล่ะขอรับ
だからこそ、
เพราะแบบนี้
鎌地様は交渉に来ました。
คุณชายที่สองจึงไปขอเจรจาแต่ไม่รู้ว่าคุยกับเยอะ
しかし、いくら話す内容があるにしても、
แค่ไหนถึงใช้เวลานานถึงขนาดนี้
時間がかかりすぎています。城内をくまなく探したんですが、
ตามหาคนในเมืองจะทั่วแล้วแต่เขาก็ยังกลับไม่กลับมาสักที
まだ帰ってきてないとなると。
อาจเจอสถานการณ์ฉุกเฉินก็ได้นะ
そうですね。
ใช่แล้วล่ะ ฉันก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้น
僕もその可能性を考えました。
แต่ด้วยสถานะของฉันก็เลยไม่สามารถบุกเข้าไปในสถานที่
ですが、僕の身分では高塚席に入ることはできません。
ของตระกูลทาคาสึกาสะได้ เรามีไรเดนอยู่นะฮะ ไรเดนนี่ไปได้ทุกที่นะฮะ เป็นเนี่ยไรเดนก็เป็นเหมือนตัวผ่านทางให้เรานะ พวกเราไปช่วยพวกเราช่วยไปดูหน่อยไหม
いえ、僕の考えすぎの可能性もあります。
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันน่าจะคิดมากไป
もし交渉の邪魔になってしまったら、
ถ้าไปรบกวนการเจรจาของฉัน
それこそどう許しを請うか。
ก็คงจะรู้ คงรู้จะอธิบายยังไง
僕は鎌地様の付き人ですが、
ถึงแม้ฉันจะเป็นแค่คนติดตามของคุณชายที่สอง
幼い頃から一緒に成長してきた仲でもあるんです。
แต่ก็โตมาพร้อมกับเขาตั้งแต่เด็ก ฉันก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเขานะ
僕はただ、彼、僕はあの方のように賢くはないので、
ฉันว่า ฉันไม่ฉลาดหลักแหลมและ
手助けはほとんどできません。
เหมือนคุณชายที่สอง
しかし、
ก็เลยช่วยแบ่งเบาความกดดันของเขาไม่ได้
自分の失態で鎌地様を危険にさらしたくはないんです。
แต่ฉันก็ไม่อยากทำให้คุณชายที่สองตกอยู่ในอันตรายและละเลยหน้าที่ของฉัน
うん。
อืม ท่านชงกูคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะ
将軍様はいかがお考えで？直接出向いてみましょう。
พวกเราไปดูกันเถอะอ่า ตอบตรงๆนะครับ
私の身分であれば、交渉の邪魔をしてもあなたに影響はない。
ด้วยสถานะของฉันต่อให้ขัดขวางการเจรจาก็ไม่จะมีผลกระทบอะไรกับพวกเธอนะ
それに元はといえば、
อีกอย่างฉันก็เป็นต้นเหตุที่ตัดสินไม่ทันการ
私が早急な決断を出せなかったのが原因。
ฉันก็ควรจะออกหน้าแก้ไขมันด้วยตัวเอง
このことは私が解決すべき。
เท่สุดๆเลยล่ะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมาก ขอบคุณอย่างยิ่งที่ท่านที่ท่าน Shogun ยื่นมือเข้ามาช่วย
将軍様直々に出向いていただけるなんて。
ฉันเองก็จะไปลองถามตามหาเขาในสถานที่อื่นๆดู
他の場所を探しに行ってみます。では、
ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำสัญลักษณ์ของค่ายนั้นไว้ให้พวกเธอแล้วกัน
この会合場所を示しておきますね。うまくいくことを祈ってます。
ขอให้เดินทางอย่างราบรื่นนะ ไหนเอ่ย อันแน่อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห มึงไปซ่อนอะไรอยู่ตรงนั้นมานั่นอ่ะ โอเค ถ้าเราปีนเขาไม่น่าทัน อ่ะ ปีนไปแล้วกัน มา ปีนเขา โอ้โห
ひゅっ。
แม่เจ้า ค่ายบ้านป้ามึงอะอยู่ด้านบน ทางขึ้นก็ไม่มี ดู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  ทางขึ้นก็ไม่มี มึงใช้อะไรวิธีขึ้นทำไง ปีนขึ้นไปเหรอ โอ้โห พูดอย่างกับทุกคนมีตีน มี มีตีนตุ๊กแก มา ไหนเอ่ย ไม่มีเลย อ๋อ อันนี้เหรอ เจ็ดเค เอาว่ะ เอาไรเดนไปเหรอ อันหนึ่ง ไรเดนไปแล้วแหละ ในเรื่องไรเดน เอาไรเดนไป
お
ว้าว มีสถานที่แบบนี้ซ่อนอยู่จริงๆด้วยเหรอเนี่ย เออ ใช่ ทางเข้าไม่อังกระตุกเดียว
一般的には
แต่โดยปกติแล้วก็ไม่ได้จะมีความจำเป็นอะไรที่จะมาสร้างอาคารในภูเขาลึกแบบนี้นะ
山奥にこのような建物を建てる理由はないはずですが。
เออ อาจจะเป็นเพื่อหลบ หลบหูหลบตาคนละมั้ง
この地に属さない気配を感じました。
ฉันรู้สึกถึงกลิ่นอายที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่กลิ่นอายของความเป็นอันตรายนะ
危険な、
เอ๊ะ
用心して進みましょう。
ค่อยๆเข้าไปอย่างระมัดระวังดีกว่านะ
あのKujou 家の子息、
บางทีทายาทตระกูลโคโจอาจจะถูกขังอยู่ในนี้
すでに。
เข้ามาดิครับ ด้านหลังไม่มีอะไรใช่ไหมเอ่ย โอเค ไปค่อยๆวิ่งไป อ่าฮะมาเป็นตัว เอ้ยเอ้ยมีโอ้โหมีกับดักด้วยมีกับดักด้วย
裁きの怒り。
姿を見せ。
เอาไปไหนล่ะ
やっ
โบ๊ะระเบิดเรียบร้อยกับดักศัตรูอีกหกตัวก็มาดิครับ
浪人？でもここは天領奉行の敷地のはずだ。
何か妙です。道を阻むものはすべて切り捨てましょう。
ไปไปสับสับยับกูสับยับกูสับยับ
逃げ道はあります。
อะไรอะไรซาบิโทบาเล่อะไรเล่นไม่รู้เรื่องเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโดด่าอะไรโดด่าอะไรเรียบร้อยยังไม่จบเหรอแอมเบอร์ยังไม่จบแบบนี้ก็ต้องจบไปไม่รวดเร็ว
見切りました。無我の境地。
เปี้ยง
やって。
เรียบร้อยโรงเรียนจีนจบอย่างรวดเร็วเป็นในแอนติไม่เต็มแล้วไปไม่สนเฮ้ยกับดักกับดักกล่องอันแน่ลงหัวโชคดีมิโร่
逃げ道は。
โอ้โหยิงกู
断罪の名に。
สับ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 กูสับยับสับยับเดือดแค่ขัดห้าวจากเปล่าเฮ้ยเรียบร้อยลวงไปไหนมาอีกก็มาดิวะ
夜の権限。
ここより弱
เปี้ยงลวงหมด
裁きの怒り。
ไปอุกกาบาตโป้งหัวแตก
姿を見せ。
ไปต้องตั้งใจเล่นแล้วจังหวะนี้
無我の境地。
เปี้ยงหมื่นไอ้แสนแสนแสนหกว่ะไปอุกกาบาตลงหัวลงหัวอะไรจะสไลด์ใครจะสไลด์ใคร
夜の権限。
อะไรอติได้แล้วนะอติได้แล้วนะโบ๊ะนี่ไรเดให้ให้เบเนตกูเก็บงานกล่องมีกล่องไหมเอ่ยกล่อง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 ไม่มีเก็บไปเช็ดเคเฮ้ยพื้นพื้นช็อตพื้นช็อต
逃げ道はありません。見切り。
断罪の名におい
เอ้ยล่วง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 อ่ะเจริญพรเด้อ ไอ้ห่าตัวมันผลักอ่ะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับว่าตัวละครมันผลักเห็นปะ คือเมื่อกี้ตัวละครมันดันเราอ่ะ โอ้น่าเกลียดเกินทำอย่างนี้นะ
難攻不落。
裁きの雷。
มึงเกินนะเกินไปนะ คนเขาอุตส่าห์เก็บมันติได้นะมึงเกินไปนะ เกินไปนะเฮ้ยมึงผลักตัวกูตกเหวนะเฮ้ย
見切りました。
ทำตัวน่าเกลียดนะ โอ้โหเฮียศัตรูเยอะเกินบางทีเนาะ โอ้
姿を見せ。
กลัวที่ไหนล่ะกูกลัวที่ไหนล่ะกูกลัวที่ไหนนะ
みんながそばにいてくれれば。
影のカラスが。
ไป เปี้ยงไปงานล่วง ไม่ให้เบ่งพลังไม่ให้เบ่งพลังไม่ต้องเบ่งพลังครับไม่ต้องเบ่งไม่ให้เบ่ง มาแล้ว ยาวๆ กดกดจงรีไว้ก่อนนะเลือดเยอะสุด อ่าเจอแล้ว ให้สู้ตั้งนาน
あそこを見ろ。Kujou カマジだ。それに。
สวัสดีครับ เสียงเพลงยังไม่ดับเลยเห็นปะ
将軍様。
ท่านโชกุน
将軍様がどうして。
ทำไมท่านโชกุนถึง
今の状況を私に話してください。
บอกสถานการณ์ของสถานีที่ให้ฟังข้าฟัง
高塚家のあたり。
ทายาทตระกูลทาคัตสึคาสะ
私たちはただ
เรากำลังพูดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้
天領奉行で起きたことについて話し合いをしていただけです。
ในสำนักเทนเรียว ท่านโชกุนไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก
そのためだけに
เพราะแบบนั้นถึงต้องเลือกสถานที่รับถือรับลาคนแบบนี้และยังเป็นยังให้พวกโรนินและ
このような人里離れた場所で浪人とカイラギを見張りに置いていたのですか。
ไค ลากิมาคุ้มกันไว้อย่างไว้อย่าง ไว้ อย่างนอกอีกนะเหรอ มันต้องไว้ข้างนอกไม่ใช่เหรอวะ
それは
นั่นหมายเพราะช่วงเกิดความวุ่นวายขึ้น
近頃の混乱のせいで安全面の問題を考慮し。
ก็เลยต้องคำนึงถึงความปัญหาที่เรื่องความปลอดภัยเลยนะ
黙りなさい。
พอได้แล้ว
Kujou 家の子息、
ทายาทของตระกูลคุโจ
説明を。
ไหนเจ้าลองไหนเจ้าลองเล่ามาสิ
はい。
เดี๋ยวเลยค่ะขอรับ
もともと交渉が目的で来たのですが、
เดิมทีฉันมาที่นี่เพื่อมาเจรจาแต่ไม่คิดว่าเขา
彼らが欲したいのは、Kujou 家が罪を認めることを記した書面でした。
สิ่งที่พวกเขาต้องการคือสารภาพคือคำสารภาพที่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร จากตระกูล Kujou เท่านั้น
罪を認める？
คำสารภาพที่เป็นลายลักษณ์อักษรงั้นเหรอ
はい。
ใช่แล้วขอรับ
Kujou 家がメガリレーで犯した無数の罪や、
คำแถลงย่อมถูกอาชญากรรมที่ก่อโดยตระกูลคุโจตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคำสั่งล่าวิชั่นรวมถึงการประพฤติผิดล่าสุดทั้งหมด
近頃起きた様々な失態など。事実を述べているだけで決して捏造ではありません。
ข้อความทั้งหมดก็เขียนขึ้นตามข้อเท็จจริง ไม่ ไม่มีการสร้างเรื่องขึ้นมาสักหน่อยล่ะ
確かに捏造ではないでしょう。
ฉันไม่ได้ไปเสธเรื่องนั้นหรอกนะแต่ว่าในคำสารภาพนั้นยังเน้นย้ำถึงความ
しかし、その中には高塚家の功績が多々記されてありました。
คือคุณงามความดีของตระกูลทาคาสึคาสะ อยู่หลายครั้ง
危機に陥っても混乱することなく、
บอกว่าตระกูลทาคาสึคาสะกำลังตกอยู่ในอันตรายพยายามพลิกและพยายามพลิกกระแส
必死に形勢を変えようとした。しかし、
แต่เรื่องพวกนี้
それらは全て
ไม่ใช่เรื่องที่จริงเลยสักนิด
身も蓋もないこと。
ใครเขียนมันแบบนั้นกัน ทำไมนายถึงเปลี่ยนสีเร็วขนาดนี้ พูดกลับไปหมดเลยนะ
事実を述べたまで。
ฉันเองกำลังอธิบายความจริงอยู่ไงล่ะ
判断は将軍様が下してくれるでしょう。
ท่านโชกุนสามารถตัดสินใจข้อเท็จจริงได้ด้วยตัวเอง ความคิดของตระกูลทาคาสึคาสะก็แค่อยู่ในการสร้างภาพลักษณะ
高塚家が自らの印象を良くしようと操作し、九条家に取って代わろうとしているだけに過ぎません。
ภาพลักษณ์ที่ดีเท่านั้นแหละ และหาทางแทนที่ตระกูลคุโจ
そうでなければ、どうして父の署名に
ไม่อย่างนั้นทำไมต้องเน้น
ありもしない功績を強調して書いたのでしょう。
ย้ำบุญที่ไม่เคย มีอยู่ในคำสารภาพของตระกูลคุโจ
そして
และยังใช้วิธีกักบริเวณบังคับให้ฉันเซ็นซื่อล่ะ
このように軟禁する形で僕に署名を強制。何を言ってる。
นายพูดเรื่องอะไรกันใครกักบริเวณนาย
誰が貴様なんかを軟禁しているというんだ。
นี่คือการเจรจา นี่ไม่เหมือนกับที่คุยกันเมื่อกี้เลยนะ
これは交渉だ。これじゃ
状況はお分かり
ข้าพอเข้าใจสถานการณ์แล้วล่ะ
この赤造のざれ言に耳を傾けないでください。
อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเด็กคนนี้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ตระกูลคุโจเคยทำมาก่อน
将軍様も知っての通り、
ท่านโชกุนก็รู้ว่าคำพูดของพวกเขาไม่สามารถเชื่อถือได้
九条家は以前大きな過ちを犯しました。
อืม ความขัดแย้งของพวกเจ้าข้าไม่ได้สนใจหรอกนะ
あなたたちの論争に興味はありません。
แต่ทายาทของทาคาสึคาสะ เจ้าคงจะอยากเป็นคนดูแลของสำนักเทนเรียวสินะ
高司家の生き物。
えっと、
อะเรื่องแบบนั้นก็ใช่ขอรับ
それは、
เป็นการแสวงหาความเออแสวงหาชั่วนิรันดร์ของทุกคนในสำนักเทนเรียว
はい、将軍様のために全てを捧げる。
มอบชีวิตให้พวกเราเพื่อรับใช้ท่านโชกุนผู้ทรงอำนาจ
天領奉行衆にいる。
そうであれば、
ถ้าสถานการณ์นั้นไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดยังไงซะ
わざわざこんなことをする必要はありません。
ในเมื่อ ข้าเป็นคนแต่งตั้ง
天領奉行を任命するのは私です。
ผู้นำเทนเรียวใครก็ตามที่
決闘で私に勝った者に、
สามารถเอาชนะข้า ได้ในการเป็นผู้นำคนใหม่ของสำนักเทนเรียวล่ะ
新たな天領奉行の座を与えます。
อะ จะต้องประลองท่านโชกุนกันเหรอ
初代天領奉行は、
รุ่นแรกๆของเทนเรียวต่างต้องใช้ฝีมือดาบในการพิสูจน์เจตจำนงของเขา
己が手に握った刀を用いて、
จากนั้นตระกูลคุโจ
彼の意志を私に証明しました。
ก็ได้สืบทอดเจต สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
それが私に新たな名を認めさせようとするならば、
ฉันอยากให้ ฉันยอมถ้าอยากให้ฉันยอมรับคนใหม่ๆ ก็ต้องผ่านการทดสอบของจากข้าไปก่อน
当然、それ相応の。
เออ คือ ไว้วายไม่ก็จะ
まさか、
หรือว่าพวกเจ้าจะไม่รู้วิชาดาบ
剣術の心得がないという。
หรือเพราะความชราหรือความอ่อนแอหรือสูญเสียความมั่นใจ
それとも、私のためと口にしておきながら、
ตะโกนเปล่าๆว่ายอมเสียสละชีวิตเพื่อรับใช้ข้า
私の刀と相対するのは怖いと。
แต่กลับไม่กล้าเผชิญหน้ากับ กับดาบของข้างั้นเหรอ เอ่อ ไว้วายไม่กล้างั้นเหรอ ไว้วาย มันเผชิญกูก็ได้นะ
そうですか。
อืม
ではあなたたちは
ช่างเถอะ แล้วพวกเจ้าล่ะ ไม่ว่าจะเป็น
高司でも何でも
ทาคาสึคาสะหรืออะไรก็ตาม
私に勝てれば
ใครสามารถชนะข้าได้พวกนั้นก็จะเป็น
新たな天領奉行と認めましょう。
ผู้นำสำนักเทนเรียว ไม่มีใครกล้าสู้ ไม่ลองซะหน่อยอ่ะ
私の前に立つ勇気のある者は
ไม่ผู้ใดกล้ากล้าออกมาข้างหน้างั้นเลยเหรอ
一人も。
ฉัน
僕に挑戦させてください、将軍様。
ฉันขอท้าทายท่านโชกุน ฮะ
九条家の子孫。
ทายาทของตระกูลคุโจ น่าเสียดายจัง
残念ながら、
ต่อให้เจ้าเอาชนะข้าได้
あなたが私に勝っても、
ก็ไม่สามารถสละลบความผิดของตระกูลคุโจได้
九条家の犯した。
いえ、
ฉันรู้เรื่องนั้น
勝算があるとは思っていません。
ฉันไม่คิดว่าจะมีฉันจะมีโอกาสชนะ
当主があんな過ちを犯してしまった。
และฉันก็ รู้ว่าท่านผู้นำเคยทำผิดแบบนั้น
九条家が天領奉行を受け継いでいくのも
และการที่จะสืบทอดตำแหน่งผู้นำของตระกูลคุโจควรจะสิ้นสุดลง
終わって当然だと僕は思います。メガリレーを執筆
ในตอนที่ใช้คำสั่งลาพิชัน ฉันสงสัยในความคิดของท่านพ่อเสมอ
僕は父の考え方に疑問を抱いていました。
ว่าและฉันก็รู้สึกว่า
自分のしていることが間違っていることも、
ตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ผิด
しかし
แต่ก็ทำได้แค่สงสัยไตร่ตรองเข้าใจทุกอย่างอย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการใด
どんなに疑いや反省を繰り返しても、たとえ全てを理解していても、動には移せませんでした。
และไม่ได้ผู้ช่วยไม่ได้
ましてや
ช่วยผู้ใดเลย
今の九条家の
การล่มสลายของตระกูล Kujou ถือเป็นบทลงโทษสำหรับฉัน
そんな僕への罰なのでしょう。
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย และทำอะไรไม่ได้เลย
少々残酷ですが、
พูดอย่างไม่ไม่ถนอมน้ำใจเลยนะ
あなたの力では
พลังของเจ้า
どちらにしても何もできませんでしたよ。
ทำอะไรไม่ได้หรอกมากนะ
はい。
เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นแหละ
僕の力は微々たるものです。
พลังของฉันอ่อนแอมาก พ่อก็ไม่มีทางฟังฉัน
父は話を聞いてくれず、
พี่ชายก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้
兄も僕を手伝えない。
บางครั้งอีเปก็ต้องคอย
一平に叱られることもしばしばありました。
สั่งสอนฉัน มันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะ
しかし、
แต่อย่างน้อยในตอนนี้
少なくとも今は、
ในวาระสุดท้ายของตระกูล Kujou
九条家が最後を迎えようとしている時である今は、
ฉันในฐานะตัวแทนของตระกูล Kujou ฉันจะรับหน้าทำหน้าที่เดียว
僕が九条家の名代なんです。
ที่เดียวกับพ่อของฉัน ก็เหมือนกับ
将軍様の言った通り、
อย่างที่โชกุนพูดไว้
僕の祖先は刀で自身の意志を証明しました。
บรรพบุรุษของฉันพิสูจน์เจตจำนงของพวกเขาด้วยดาบ
では、
ถึงถ้าอย่างนั้นก็ให้ฉัน
この九条鎌田も
Kujou คามาจิ จบการจบสิ้นมันด้วยวิธีวิธีเดียวกัน
同じ形で終わらせてください。これが僕に残された
นี่เป็นโอกาสสุดท้าย และฉัน
何かできる最後の機会なんです。
พอจะทำอะไรได้บ้าง
明らかに
ทั้งๆที่มันไม่มีความหมายอะไร
意味のないことです。しかし、
แต่ข้าจะรับไว้กันแล้วกัน
受け入れましょう。
เข้ามาเถอะ
かかってきなさい。九条家の誇りは優に始まり、宙を掲げ、生死を超える。あなたの刀がその重みに耐えられますか？
ご指導のほどお願いします。
はっ。
いや
<laughs>
いや。
これが永遠の中にある変数ですか。しかし、その誇り、まだその血に残っていたようですね。九条鎌地は傷を負いました。
Kujou คามาชิได้รับบาดเจ็บทายาทของตระกูลทาคาคัตสึ
高塚のことに面倒を見てやってください。
เฮ้ยทาคา คัตสึคาสะ พวกเจ้ามีหน้าที่ดูแลเขา
挑戦する勇気がなくても、
ไม่กล้าออกมาทำการท้าทาย
このような雑務はこなせるでしょう。
แต่เรื่องเล็กๆแบบนี้ก็น่าจะทำได้นะ ก็เป็นเช่นนั้นต้องขออภัยด้วย ขอโทษ ขอโทษด้วยจริงๆข้าได้ยินมาว่าตระกูลคุโจไม่เหมาะสมที่จะดูแลงานของสำนักเทนเรียวอีกต่อไป
今の九条家では大局に耐えることはできないでしょう。
การ
このことは以前から聞いていました。
ค้นหาผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสำนักเทนเรียวก็เป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างยิ่ง
もともと、しかし、
อย่างไรก็ตามหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ข้าได้ตัดสินใจที่จะเลื่อน
この決闘を経て、九条家への処置は
การลงโทษของตระกูลคุโจออกไปก่อน
しばらく保留することにしました。これから
ในช่วงนี้ให้ตระกูล
高塚家は以前と同じように
ทาคาคัตสึคาสะ
九条家に助力していってください。
คอยช่วยเหลือตระกูลคุโจเหมือนที่ผ่านๆมา
将軍様の
น้อมรับคำสั่งท่านโชกุนไม่ขัดไม่คิดขัดขืน
もしあなたたちがまだ
สุดท้ายนี้พวกถ้าพวกเจ้ายังคิดว่า
ファディのやり方に従い、
สามารถใช้กลยุทธ์ของฟาตุย
誤った情報で
ในการให้ข้อมูลหลอกลวง
私に間違った判断をさせようと考えていたら、
เพื่อสร้างความข้อบกพร่องในการตัดสินของข้าได้
私は今日と同じように
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะปรากฏตัวอีกที่นี่ปรากฏตัวอีกครั้งในวันนี้แต่ฝีมือดาบของข้าจะไม่ปราณีใครหน้าไหนอีก
再び出向くでしょう。その時は私の刀に容赦がないことを。
รับทราบแล้วขอบพระทัยท่านโชกุน ท่านโชกุนช่างฉลาดล้ำ
もう結構です。
เอาละเรื่องของข้า
その他の調査は
จะให้โอคุซุเมะชูรับผิดชอบในการตรวจสอบต่อไป
奥詰め衆に任せます。あなたたちは
พวกเราไปกันเถอะไปหาที่สงบสงบ
私と共に来てください。
ฉันไม่เรื่องอยากจะคุยกับพวกเธอ
静か。
เรียบร้อย วิชาดาบบ้านใครวะ กูเห็นแม่งใช้หอกชัด เรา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 โอเค ออกได้ ฟับ อ่าอยู่ตรงนู้น อะไรวะเนี่ย เอ้า กล่องเด้ง อะไรวะ ทำไมกล่องเด้ง อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปรับก็ได้วะ อ่า คุณเอ๋
Ei が物事を処理するとき、
ในตอนที่เอ๋จัดการเรื่องงาน
やっぱり将軍って感じがして、
ดูเหมือนท่าน ดูเหมือนท่านโชกุนจริงๆเลยนะ ดูน่าเกรงขามมากเลยล่ะ
威厳たっぷりだったな。
そうですか？
งั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันยืดหยุ่นมากแล้วนะ
自分では結構融通が利くようになったと思いますが、
ถ้าเป็นฉัน ถ้าเป็นท่านโชกุนแล้วก็ฉันอาจจะคงจะตัดหัวคุโจคามาชิให้ขาด
将軍であれば容赦なく
อย่างไร้ความปราณีเลยล่ะ
九条鎌地を切っていたでしょう。
ดูเหมือนเขาจะดวงดีนะ
彼は
ฉันว่าเขาอาจจะเตรียมตัวมาว่า
あのようになる覚悟ができていました。
จะต้องแบบจะต้องแบบนั้นแล้วล่ะ
あの目を見ればわかります。
ฉันดูออกจากแววตาของเขานะ
九条家には
จากความรุ่งโรจน์สู่ความเสื่อมโทรม
栄光から衰退へ。
ตระกูลคุโจได้ผ่านการเปลี่ยนแปลง
確かに
ครั้งใหญ่อย่างคาดไม่ถึงถึงแม้คุโจคามาจิ
想像を絶するほど大きな変化が起きました。
จะไม่ใช่ผู้สืบทอดที่ยอดเยี่ยมแต่
九条か彼は
เขาให้ฉัน
そんな巨大な変化の中、
เห็นสิ่งที่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
私に変わらないものを見せてくれました。
ท่ามกลาง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
これは
ครั้งนี้ต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยล่ะทั้งที่ทั้งเรื่องที่พาออกไปเดินเล่น
あなたたちのおかげでもあります。街の散歩。
あなたたちがくれた写真、
เพิ่งเลิกถ่ายภาพและยังทำให้ฉันได้ตื่น
それらを見たからこそ。
ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้อีก
これからの九条家はどうなるんだ？
ตระกูล Kujou จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ จะได้สืบทอดดูแล
まだ天領奉行を引き続きやれるのか？
สำนักเทเรียว ต่อไปอีกไหม
それはやはり不可能でしょう。
คงไม่ได้หรอกแม้ว่าจะ
あの後継者に光るものがあるとはいえ、
แม้ว่าผู้ ผู้สืบทอดคนนี้จะมีความสามารถแต่ก็ไม่สามารถขจัดความผิดพลาดที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ได้ทำไมมีคำว่าแม้ว่าแม้ว่าสองอันวะ
犯した過ちをかき消すことはできません。しかし、
แต่เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
もう少し時間を与えましょう。
ยังไงคนที่ทำผิดก็ไม่ได้มีแค่พวกเขา
何せ、将軍は間違いを犯さない。
โชกุนไม่ได้ทำผิดพลาดเธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้
犯してはいけないもの。
แต่ฉันในฐานะเอ๋ ก็อยากจะขอโทษสำหรับเรื่องพวกนี้
しかし、Ei とし、これからの日々、
ในวันข้างหน้ามีเรื่องที่ให้คิดมากมายแต่อย่างน้อยในตอนนี้ฉันก็เห็นทิศทางของมันแล้วล่ะ
考えるべきことがたくさんあるでしょう。しかし少なくとも今は、
แล้วเธอจะเป็นคนปกครองอินาซึมะเลยไหมล่ะ
進むべき道を見つけられた。それはやはり将軍に任せるでしょう。
ให้โชกุนเป็นคนปกครองดีกว่า สิ่งที่คุกคามความเป็นนิรันดร์ที่สุดคือความคือการสึกหรอถ้าเกิดขึ้นตามที่เกิดขึ้นตามเวลา
最も永遠を脅かすのは、時間がもたらす魔法ですから。将軍には
อย่างที่ฉันเคยบอกว่าโชกุนมีกลไกป้องกันตัวเองแต่ฉันน่ะมี
自己保護の機能があると言いましたよね。それは
มี
私が時間とともに変化ですが、
อาจจะมีการเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ยังไง
まとまった考えについては、
ฉัน เข้าใจเรื่องนี้แล้ว
どんなに困難でも
ไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันก็จะทำมัน
やり遂げようと。
อืม
確かに、
ช่างเป็นช่วงเวลาที่น่าระลึกถึงจริงๆ
この一時は記念しておく価値のあるものですね。
ช่วงเวลาในตอนนี้นะ
そうだな。
ใช่ละจากการเรื่องของสำนักเทเรียวเสร็จสิ้นแล้ว
天領奉行のことも解決したし、
คนในเมืองก็ได้มาเจอท่าน
町内の人も
Shogun อย่าง
健康な将軍の姿が見えた。
ที่แข็งแรงดี การคาดเดาต่างๆน่า
これで悪い噂とかも
น่าจะหายไปเองแล้วล่ะ
自然に消える。もし外を回るの
ถ้าเธอชอบออกมาเดินเล่นแบบนี้ไว้ครั้งหน้าพวกเราจะพวกเราจะชวนเธอมาอีกนะ
またお前を誘いに来るよ。
ครั้งหน้าจะพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกนะ
いいえ、
ไม่ต้องหรอก
結構です。
เรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับฉัน
これは私の、それに、
แล้วก็ไม่ต้องพูดว่าฉันต้องการให้มีคนมาอยู่
私に付き添いが必要みたいに言わないでくださ
นวดแบบนี้นะ
い。では、
เอาละงั้นเตรียม
私は帰る準備をします。
ฉันเตรียมตัวกลับแล้วนะ
静養はまだしばらく続きますが、
ฉันจะเก็บตัวฟื้นฟูร่างกายไว้สักพักระยะหนึ่ง
あまり長くはならないでしょう。
เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นปล่อยให้
あまり重要でないことは。
ให้พวกมนุษย์เป็นคนจัดการก็แล้วกันนะ
あ
ไว้เจอกันนะ
また今度な。いろいろ予想外のこともたくさん起きたけど、
ถึงจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดหลายเรื่องแต่ดูแล้ว
最後は結構順調にいったな。あとは通行証をミコに返すだけだ。
ทุกอย่างก็เหมือนจะราบรื่นดี แต่ ที่ก็เหลือก็แค่เอาใบรับรองผ่านทางไปคืนให้ท่านยาเอะมิโกะ ไป แล้วกูก็ได้ตบคลิปสักที เดี๋ยวนะเราเข้าไปแล้วเราเข้าอีกได้ป่าวะ อ่าเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคไว้เลยแล้วกัน อ่ะยาเอมิโกะวับ คุยกับยาเอมิโกะ อ๋ออยู่ตรงนู้น งั้นงั้น อ่ายืนที่เดิมเลย สวัสดีครับ มิโกะพวกเรากลับมาแล้วทุกอย่างราบรื่นสุดๆเลยล่ะ
ほう、
งั้นเหรอไหนเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ならばマイクラの物語を。
น่าสนใจจริงๆ
実に面白い。
ท่านโชกุนผู้ยิ่งใหญ่พอได้เข้าไปในดินดินได้ไปเดินในเมืองหลวงแล้วก็เหมือนกับชาวบ้านที่เพิ่งเผินผ่านเข้ามาในเมืองเลย
堂々たる将軍様が田舎から来たそばかの娘のように場内で買い物をするとは。この目で見られなかったのが誠に惜しまれる。
น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง เออ คงจะมีแต่คุณที่กล้าพูดแบบนี้นะ
いいんじゃ。
ไม่เป็นไรหรอกนะเธอไม่ว่าอะไรหรอก
あやつはそのようなこと気にせぬ。
เธอไม่ถือสาอยู่แล้วอ่ามีวิ่งใส่กูด้วย
決してな。じゃが汝らの話によれば、
แต่จากที่พวกพวกเธอพูด
あやつは営業のあり方について
ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มเข้าใจแล้วว่านิรันดร์ควรจะอยู่ในรูปแบบไหน
少し、それが一番重要な収穫じゃ。
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด บอกตามตรงว่าตอนที่ฉันเอาใบอนุญาตผ่านทางให้พวกเธอยืม
実を言うと、汝らに通行証を渡した時は
ฉันเองก็ไม่คิดว่าเธอจะพวกว่าจะมีความคืบหน้าขนาดนี้
ここまでの進展があるとは。
おお、
อืม
もうすべて止めることを強制することはない
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่บังคับให้ทุกสิ่งหยุด
みたいだぞ。
แล้วล่ะ
よく言えば
ถ้าพูดให้น่าฟังก็คือ
神の独りよがりな思い。
นี่คงจะเป็นความนิรันดร์ที่ของเหล่าเทพเจ้า
悪く言えば弱者の七失勢ですから、
แต่ถ้าว่า
より強大な存在を前にした時、
ถ้าพูดตรงๆก็คือ เมื่อเจ็ดผู้ทรงอำนาจของโลกต้องเผชิญกับความ
なすすべのないこともあるということ。
พบกับสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่า ก็ยิ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำไม่ได้ หมายถึงใจคนก็เหรอ
ふふ、自分で考えろ。
เธอลองเดาดูสิ
とにかく
หลังจากฟังที่เธอเล่าแล้วการเดินทางครั้งนี้
話を聞くと、今回の旅は愉快なものであったみたいじゃな。
ก็สนุกไม่เบาเลยล่ะ เธอเองก็น่าจะได้เห็นด้านที่ไม่
A のそれほど堅苦しくない一面も見られたは。今度またあやつに会いたいときは、
ได้แข็ง ไม่ได้แข็งทื่อของท่าน Shogun แล้ว ต่อไปถ้าอยากจะเจอเธออีกแล้วก็
わらわに通行証を借りに来るといい。
มายืมใบอนุญาตผ่านทางของฉันได้นะ เธอถึงเธอจะไม่พูดออกมา
口では言わぬが、
แต่จริงๆแล้ว
実は結構な寂しがり屋なんじゃ。
เธอก็เป็นคนขี้เหงาอยู่เหมือนกันนะ นั่นแน่
え、
เอ๊ะ แต่เธอบอกว่า
付き添いはいら
ไม่ต้องการคนที่อยู่เป็นเพื่อนนี่
あやつは神じゃ。
เพราะเธอเป็นเทพเจ้าไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเทพเจ้ามันจะไม่ต้องการคนที่อยู่เป็นเพื่อน
神に付き添いが必要なわけでもなく、
อีกอย่างคำว่าอยู่เป็นเพื่อน
付き添いが贅沢すぎるんじゃ。
มันก็ฟังดูหรูเกินไป
じゃが汝は
แต่เธอไม่ใช่คนของโลกนี้
この世界に属さぬ者。
ไม่แน่ว่าเธออาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดก็ได้นะนะ
もしかすればそれが最良の選択となるじゃろう。
เออจริงด้วยว่าไม่ใช่คนนี่ว่ะ โอ้ยจบแล้วโว้ย ในสุดก็ได้เวลาไปกินข้าวของกูสักที อยากอีกคุยได้คุย
どうした？
ว่าไงล่ะ
何か話したいことでもあるのか？
มีเรื่องอะไรอยากคุยอีกไหมล่ะ อันแน่มีคุณทั้งสามอันเนี่ย เรื่องดังโงกมิ้วน่ะ
あやつはきっとその飲み物を大層気に入ったんじゃろうな。
เธอชอบดื่มเครื่องดื่มนั่นจริงๆเหรอ ชอบจนเหมือนมีดอกไม้บานอยู่ในใจเลยล่ะ
心の中では大喜きっと。
ความในของเธอก็คือเร็วเข้า
早くこの屋台を一身浄土でも開店してください
เอาร้านนี้ไปเปิดไว้ที่ดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ของฉันเถอะ
と思っている。どうした？
ว่าไงล่ะ
何か話したいことでもあるのか？
มีเรื่องอะไรจะคุยอีกไหม เรื่องโชกุนไรเดน
あの人形のことじゃな。
หุ่นเชิดนั่นน่ะเหรอ ฉันเองก็เคยได้ยินมาว่าการปรับเปลี่ยนกฎของเกณฑ์ของหุ่นเชิดน่ะมันยากมาก
人形の規則を修正することは非常に手を、それはきっと
ซึ่งความยากลำบากเช่นนี้ก็ไม่เคยมีมาก่อน
あやつにとって前代未聞と言えるほど大変なことなのだろう。
เพราะฉะนั้นพวกเธอลอง คิดว่า เรื่องที่ทำให้เอ๋ผู้ยิ่งใหญ่ต้องรู้สึกว่ามันลำบากนะ
想像してみるといい。あの歌詞、無双の人たちでさえも解決できぬことじゃ。
เป็นเรื่องที่แม้แต่มุโซโนะฮิโตชิก็ไม่สามารถไม่สามารถจัดการได้
どうした？
ว่าไงล่ะ มีเรื่องจะคุยอีกไหมล่ะ
何か話したいことでもあるのか？
มันเปลี่ยนกฎได้ มันเปลี่ยนกฎยากเลยแกก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ แล้วก็ไอ้สกาลามุตมันก็เป็นหุ่นเชิดหนึ่งในหุ่นเชิดอะ แปลว่ามันก็สามารถเปลี่ยนให้ไอ้มันกลับมาเป็นตัวดีก็ได้นี่ แล้วเรื่อง light novel ล่ะ
転生して雷電将軍になる。
ได้กลับมาชาติมาเกิดเป็นโชกุนไรเดนเป็นความคิดที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
面白い考えでは ないか。
light novel น่ะน่า
娯楽小説は面白ければ何でもいいんじゃ。
แค่น่าสนใจก็พอแล้ว อ๋อเบลกูเลือกผิดแล้วเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยกูเลือกผิดเรื่องแม่เจ้าเอ้ย ไส้กรอกอีสาน ลุงนี้น่าจะเลือกเกิดชาติมาเกิดเป็นโชกุนไรเดน
じゃがあやつにとって
แต่สำหรับเธอแล้วแนวคิดนี้มันค่อนข้างสมัยเก่าสมัยใหม่เกินไปหน่อยละมั้ง
なんというか少し先進的に過ぎた。うんうん。
อืมคราวหน้าใช้หัวข้อกลับชาติมาเกิดเป็นกูเจยาเอะจะดีกว่าไหมนะ
今度は転生して八重宮司になるという題材で募集してみる
งั้นไรเดนน่าน่าจะแปลกใหม่น่าดูน่าจะชื่นชอบ
というのはどうじゃ。どうした？
มีเรื่องมีเรื่องอะไรจะคุยอีกไหมล่ะเออไม่มีแล้วล่ะ
何か話したいことでもあるの？
หันกลับเลย เออไหนๆก็ไหนๆละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ผมก็หิวข้าวมากแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ